เนี่ยของพี่อ่ะมันแห้งหน่อยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
พี่ต้องกระแทกกันไปทีที่สองมันเริ่มแตก เห็นไหมมันเริ่มแตก
ค่ะค่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องกระแทกไปเรื่อยๆเลยนะ เราต้องกระแทกไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วลองเอาเป็นโหมดธรรมดาก่อนแล้วกันเราพี่เลือกเอาก็ได้ เนี่ย เนี่ยแค่นี้ได้แล้วนะเนี่ย เออ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้พี่ก่อนจะปล่อยพี่ก็ทำ เนี่ยจริงๆได้แล้วนะถ้าถามผมนะเนี่ยได้แล้วนะเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
เนี่ยได้แล้ว
ไม่ได้ใช้โหมดสมูทตี้เลยนะ
นั่นแหละ
พอ
ไม่ได้โชว์เลย
พอเออ
เขาอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โชว์ auto โอ้ยเขาไปทำงาน auto
แรกนะลูก
แล้วก็หมุนตรงนี้ใช่ไหมคะถ้าจะ
ใช่หมุนเลยค่ะ
หนู
หมุนแล้วค่ะเรียบร้อยก็กดตรงนี้ได้เลย
โอเคกดตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่
ลูกน้องฉันจะไม่ตอนนี้ไม่ต้องคืน ไม่ต้อง ไม่ต้องสบาย ไม่ต้องสบายแล้วล่ะ
เอ๊ะหนูใส่น้ำแข็งเยอะกว่าเมื่อกี้หน่อยน่าจะเป็น smoke กว่าเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้หนูไม่ใส่น้ำแข็งน้อยก็เลยไม่เป็น smoke
มาดูเนื้อเปิดเลยจ้ะ เทใส่แก้ว ดูก่อน
ใช่
ฟูอ่ะ
คือ
เพราะว่าเมื่อกี้หนูใส่น้ำแข็งน้อยมันเลยไม่เป็น
ฟู
smoke
อันนี้คือเนื้อจะฟูฟูเป็น
มันก็เลย ใช่
ฟูเลยเหรอ
เหนียวเหนียวเหมือนไอติมอ่ะ
เนี่ยเป็นไอติมเลย
ใช่ก็ใส่น้ำแข็งเยอะขึ้น
ร้านจะเป็นอย่างนี้
เพราะว่าหนูจะใส่น้ำแข็งเยอะแบบนี้อะ
สบายคนปั่นเลยนะคุณพี่
อ่า
โอ้ถ้าสบายคนปั่นไปลดเงินเดือนด้วยนะ
อ่า นั่นน่ะสิ
อย่าสิคะ
ตอนแรกว่าจะให้โบนัสเพิ่ม
นั่นน่ะสิ
อย่าสิคะ
ค่าคอมเพิ่มสงสัยจะไม่ต้องให้ค่าคอมแก้วละ
เอาเริ่มให้ค่าความแก้วแล้วเนาะ
อันนี้เป็นตามสูตรที่ปั่นเลยใช่ไหมคะเหนียวเหนียวหน่อย
ใช่ค่ะเป็นสูตรที่ปั่นเลยค่ะ
เนี่ยเหนียวขนาดนี้ก็ไม่ต้องใช้ไม้คนนะเห็นปะ
แต่
อืม
แต่ถ้าเหนียวแบบน้ำน้อยมากๆใช้ไม้คนช่วยแค่นั้นเอง
อ่า
ลูกชิ้น
น่ากินมาก
หืม
ตอกกะลาเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
เหนียว
แรงมากเลยอะเครื่องมันอะ ปิดได้เลยใช่ไหม
ปิดเลยเนี่ยแห้งแล้ว
ปิดเลยใช่ไหม แล้วเราไม่ต้องจับไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องฮะ
ปกติต้องใส่ที่หมุนมะ
ไม่ต้องเลยอย่างนี้ก็ได้หรือพี่ถ้าพี่ไม่ใช้ไม้คนพี่ก็ไม่อย่าเพิ่งเปิด ถ้าพี่ไม่ใช้ไม้คนน่ะเนี่ยมันขยับมันแรง
ใช่มันแรงมาก
ถ้าพี่ไม่ใช้ไม้คนพี่ก็ปิดหัวนั่นเลย
อ๋อ
แต่ถ้าพี่ใช้ไม้คนน่ะพี่ก็ไว้ปิดหัวมันไว้
เนี่ย ตัว จุกอยู่เนี่ย
ครับก็ใส่อย่างนี้เลย
ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เรียบร้อย
อืม
work มากเห็นไหม
เดี๋ยวเปิดฝาหน่อย
ภูมิใจกับสิ่งที่ออกแบบไว้
เงียบกริบเลย ยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแต่น่าจะหวานนะคะ แป๊บนึงค่ะลูกเดี๋ยวเอาตอนเดียวไหมเนี่ยเนื้อมัน smooth มากเลยเห็นไหม
ในอันไหน
อ๋อเทใส่แก้วไซส์ไหนดี
แก้วไม่แก้แก้ว
แก้วใหญ่เลยค่ะแก้วใหญ่เลย
อ่า
แก้วใหญ่เลยค่ะ
อืม ลองดูไหม
ใส่เหมือนที่พี่ใส่ไหม
อ่า
จ้ะ
นี่ สวยงามเลยนะลูก ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
น่ากินมากเลย
เมนูสุขภาพ
ขอบคุณค่ะ thank you อ่ะเดี๋ยวเอาท็อปปิ้ง